ถนน
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกท่าน ช่างพิชัยทำอะไรวันนี้
เตรียมของไปตีเส้นจราจร
เตรียมของไปตีเส้นจราจรช่างพิชัยบอก ดูบ้านช่างพิชัยนะคะทุกท่าน
รกไปหมด
รก รกไปหมด <laughs> ช่างพิชัยจะไปทำงานแล้วนะคะทุกท่าน เตรียมของนะคะ ทำไมไปสายจังเลยอ่ะ
ถอยรถจักรยานมา
ไปถอยรถจักรยานมาช่างพิชัยบอก <laughs> ช่างพิชัยไปถอยรถจักรยานมานะคะทุกท่าน ไม่เอานะคะ ตีเส้นจราจรพี่เล็กไม่เอาด้วยนะคะ ตากแดดเนาะ ตากแดดนะคะทุกท่าน งานแดดพี่เล็กไม่ไหวนะคะ งานในร่มแบกปูน ก่ออิฐนี่ได้อยู่เนาะ ตีเส้นจราจรพี่เล็กไม่เอานะคะ มันฮ้อน
ไป ส่งไม่พันเอารถจักรยานมา
ที่ไหนอะ
ห้ากิโลแปด
ช่วยช่างพิชัยเตรียมของนะคะทุกท่าน มาเตรียมของกันนะคะ โอ้โห ช่างพิชัยจะหยิบถูกไหมเนี่ย ดูของดิ ทับกันหมดเลยนะคะทุกท่าน ของช่างพิชัย อุ้ยอันนี้นะทำเป็นฮูลาฮุกได้เลยนะน่ะ ท่ออะไรนะพ่อ เขาเรียกท่ออะไร
ก็ก็นั่นแหละก็เดียวกัน
อันเดียวกันใช่ไหม
แต่เขาเอาอะไรใส่น้ำทราย
เอาน้ำ เอาน้ำ เอาน้ำใส่ที่ของแม่แกว่งอยู่มันก็แคกก็แคก บางคนบางเจ้าก็เอาทรายใส่ให้มันหนักๆนะ อืม ดูช่างพิชัยรื้อของนะคะทุกท่าน หยิบถูกไหม หยิบถูกไหมช่างพิชัย <laughs> หยิบถูกไหม พอมาถึงก็โยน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 นะคะทุกท่าน มาถึงก็โยนโยนโยน อันนี้คือร้านเก่าพี่เล็กเนาะ เมื่อก่อนพี่เล็กก็ขายของอยู่หน้าบ้านนี่นะคะทุกท่าน ดูช่างพิชัยรื้อของนะคะทุกท่าน มาถึงก็โยนโยนโยน เวลาจะมาเอาก็รื้อ
ไปเอาหลังบ้านต่อ
ไปเอาหลังบ้าน <laughs> ของไม่ใช่มีแต่แค่นี้นะ ของช่างพิชัยอะหลังบ้านก็เต็มไปหมด ไม่อยากจะไปให้ดูหลังบ้านเนาะ หลังบ้านพี่เล็กก็เต็มเครื่องมือช่างพิชัยนะคะทุกท่าน หลังบ้านก็เต็มไปหมด โอ้ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ ดูพัดลมอย่างดีเลยเอาขาล่มทำ อันนี้กรรไกรตัดกิ่งไม้อย่างดีเลยนะคะ ทุกท่าน ไปซื้อมาให้คุณแม่นะคะ คุณแม่เราสั่งซื้อนะคะ ซื้อให้อีแม่นะคะนี่ ห้าร้อยสี่สิบบาท อีแม่สั่งซื้อ อีแม่ที่นวลจันทร์นะคะ แม่ที่นวลจันทร์สั่งซื้อนะคะ ยังไม่ได้เอาไปให้เลยนะคะ มาแล้วนะคะทุกท่าน สีมีแล้วใช่ไหมพ่อน่ะนะ วันนี้ช่างพิชัยจะไปตีเส้นจราจรนะคะ พี่เล็กไม่ไปด้วยนะคะ ทุกท่าน มันร้อนนะคะ มันร้อนพี่เล็กสู้ไม่ไหวนะคะ ยังไม่ครบ <laughs> ช่างพิชัยบอกยังไม่ครบ หน้าบ้านก็เต็มนะคะ ทุกท่าน หลังบ้านยิ่งเต็มนะคะ หลังบ้านก็เต็มไปหมด กว้าง บ้านกว้างเท่าไหร่ก็ คือว่าเต็ม ยิ่งกว้างยิ่งเต็มเนาะ บ้านเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะทุกท่าน พี่เล็กเป็นคนให้กำลังใจนะคะ เป็นคนให้กำลังใจช่างพิชัยนะคะ ช่วยให้กำลังใจก็พอแล้ววันนี้นะคะ วันนี้ฮ้อนฮ้อนพี่เล็กไม่ไปด้วยนะคะ เติมตามสบายเลยช่างพิชัยวันนี้จะไปจีบสาวไปยังไงก็ช่างเหอะวันนี้พี่เล็กไม่ขอไปด้วยนะ มันฮ้อนนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทุกท่านจ๋า